มื้อนี้มาย่างหนูแซ่บๆนะครับหนูย่างเกลือพี่น้อง แซ่บๆเลยมื้อนี้กินกับเจียวเนาะเดี๋ยวคันสุกเดี๋ยวได้สิซิมสู่เบิ่งนะพี่น้องนะได้การแล้วพี่น้องนี่ เอาตับนี่นะพี่น้องซิมสู่เบิ่ง อู้ว้าวนี่ ตับมันฮ้อนเลยพี่น้องนี่ ย่างตับหนูพี่น้อง นี่ครับคือกันล่ะครับพี่น้องกับตับไก่นะครับ จะจะบอกตรงว่าแซ่บกว่า นะครับ รายการพี่น้องนี่ ก็มันใหม่ มันเกือบไปทางใหม่หมดแล้วเลย <laughs> ไปทางใหม่เลยพี่น้องนี่อ่ะเดี๋ยวเขามาแกะออกจากหีบเบิ่งไปซิมเบิ่งพี่น้อง แล้วก็ส่วนใดมันบ่สุกเขาก็สิซอย นะครับซอยย่างนะครับต่อนะครับกินคือหมูหันนี่พี่น้องหม้องใดสุกก็กินซะก่อน แต่หม้องใดบ่สุกก็เอาไว้ในหีบคือเก่านี่แหละ
คน
โอ้ มันหุ่มๆเลย ในใหม่ก็จะบ่ต้องกินพี่น้อง <laughs> ง่ายๆเลยเอาเอามาซิมเบิ่งจักหน่อย สุกไปส่วนนี้ แต่ว่าร้อนร้อนแรง โอ้มันเป็น ยางมะตูมพี่น้อง เนื้อฉ่ำๆนี่ นี่ครับเนื้อฉ่ำๆนะครับเนาะ กินมองมันสุกพี่น้อง เราไปย่างต่อนี่โอ้ เนื้อเป็นเนื้อนี่ ใส่เบิดคำบ่ได้พี่น้องเราแยกชิ้นส่วนมาซิมเบิ่งหน่อย อืม บรรยากาศเลย